มีอาการนะครับมีอาการ เจ้านี่คือปลากระแหนะครับ มาหา มาแล้วครับตัวแรกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
โอ้ความใหญ่เลย
ไหนลองเทียบกับ อะไรดีวะ
เจ๊
นะ
จูงจูง
อ่านะครับดูนะครับ
จูงแบบจะได้
นี่นะฮะ ตัวแรกของพี่เจี๊ยบนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Trangkhe Fishing นะครับ อี พี นี้เราก็ไม่ตกปลาอีกแล้วครับเรามาตกกุ้งอีกแล้วครับตอนนี้พี่เจี๊ยบก็วินไปแล้วนะครับหนึ่งแต้มตัวปักเอกเลยครับผมตัวเบิ่มเลย ถ่ายไม่ทันนะครับ ได้อีกแต้มหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นปลากดนะครับ เจ้าของเบ็ดเยี่ยวอยู่นะครับ ตัวน้อยนะครับ ได้อยู่นะ
ได้ตัวบ่ได้เพลง
เออว่ะ เก็บแล้วกันนะครับ อืมชัวร์กว่าครับไม่เสียวนิ้ว ครับขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับ เจ้าตัวนี้ขออนุญาตแช่ กระชังก่อนนะครับ
น้องกดไปเจอกับน้องกุ้ง
น้องกุ้งหนักกว่าน้องกดอีกครับ ครับ ต่อไปก็ คว้างกันต่อ ชีวิตต้องมีความหวังนะครับ เห็นพี่เจี๊ยบแล้ว ความหวังเพิ่มขึ้นสองเท่าครับ ความเจ็บช้ำก็เพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่าเหมือนกันถ้าเกิดพลาด <laughs> ส่วนเจ้าคันจิ๋วนี้นะครับ นี่ฮะคันจิ๋วคันนี้ ได้การสนับสนุนมาจากโกเจนนะครับร้านทรายทองเช่นกันนะครับอันนี้เราเอามา สนุกสนานเล่นๆนะครับเพราะมันเล็กมากนะครับ มันสั้นมาก มันเหมาะสำหรับ งานที่อยู่บนสะพานมากกว่านะครับหย่อนลงมา นี่ฮะ เอามาเจิมเล่นๆนะครับ สาหร่ายครับ น้ำดันมา คันสั้นๆเก้าสิบเซนนะครับ จับคู่กับรอกชิมาโน่เบอร์ห้าร้อยนะครับ ตระกูล เอ เอ็กซ์ ยู แอล นะครับเจ้าคันชุดนี้มันน่าจะเหมาะกับงานที่อยู่บนสะพานที่สูงมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าอุปสรรคน้อยแล้วก็ คันมันสั้นในการงัดในการนู่นนี่มันก็จะยากสักหน่อยนะครับมันจะไม่ ง่ายเหมือนกับ เบ็ดทั่วไป ที่มีความยาว นี่ นี่โยนไกลเกินโควต้าไปหน่อย ลองดูกันครับ มีอาการนะครับมีอาการเจ้าจิ๋วนะฮะ จะยกยังไงวะเนี่ย มันอยู่ มันเตี้ยครับมันต้องชูสูงสูง ติดครับติดติดแล้ว ติดแล้วครับ ปลายสายสั้นอยู่นะครับ หลุดครับเรียบร้อย หลุดแล้ว ไม่ได้สักแต้มเลยนะครับวันนี้นุ่นพี่เจี๊ยบครับ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการตกกุ้งในวันนี้ครับพี่เจี๊ยบ
ดีใจ
ตกกุ้งบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่บ่อย
วันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่ครับในชีวิต
ตัวที่สอง
ถือว่าใหญ่กว่าตัวแรกนะครับมีอนุญาต ให้มาเทถลายกันน้ำมดนะครับ รายงานตัวครับอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ดีครับ ยังไม่ไปไหน พี่เจี๊ยบมาแล้วนะครับดูที่ตัวอะไรนะครับ โอ้ปลานะครับมันจะเป็นปลา อีกแต้มนะครับพี่เจี๊ยบได้ปลาอะไรพี่เจี๊ยบล็อกเบรกหน่อยพี่
อืม
ปลาอะไรเอ่ย
เดินเดินตัวเลยวะ
โอ
ปลาตะเพียนเลย
้
อืมโยยกระจูมือเลย
ปลาอะไรหางแดงเหรอ
อืม
อ๋อโอเคระวังตกน้ำนะครับพี่เจี๊ยบ
อืม ลูกโคลนนะโอ้โห
เจ้านี่คือปลากระแหนะครับ ก็จะมีทั่วไปทั่วประเทศนะครับ ห้วยหนองคลองบึงมีหมด ก็นิยมเอามาทำปลาส้มปลาร้ากันนะครับเปิดดูในวิกิพีเดียตะกี้เลยครับผม เขาก็จะเป็นอยู่ในตระกูลปลากระเพียนนะครับ มีเสียงร้องเลยอิ๊ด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 
อืมคันตกกุ้ง
นี่นะครับ
ร้านนั่นแหละ
การตกกุ้งร้านทรายทองฟิชชิ่งเหมือนกันนะครับเราไปอุดหนุนกันมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนกันมานะครับ
ปลาคันนี้เอาอยู่นะ
นี่ปลาตัวนี้น่าจะประมาณสัก เอ่อ
ขีดได้ไหม
เจ็ดขีดได้ไหมพี่ หรือครึ่งโล
ครึ่งรูได้มั้ง
ประมาณครึ่งโลได้นะครับ เอาอยู่นะครับสำหรับเบ็ดคันยาวสองเมตรสิบนะครับเบ็ดตกกุ้งนะครับ แต่ปลากินครับวันนี้พี่เจ็บหมานมากนะครับ ได้เลย
ปลา
ได้ปลาอีกแล้วครับ ปลากดอีกแล้วนะครับ มาตกกุ้งนะเนี่ยทำไมกูได้แต่ปลากดอย่างนี้
ร้อนนวดกว่ากุ้งกันเนี่ย
เออเห็นไกลๆนึกว่ากุ้ง ปลากดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาหากุ้งนะครับ ได้แต่ปลากด
นี่ก็กินกุ้งใช่ไหม
ใช่ไอ้พวกนี้มันกินกุ้งนะดูผลประกอบการวันนี้นะครับ วันนี้เราตั้งใจจะมาตกปลากันนะครับผมท่านผู้ชม
ได้กุ้งมาตัวเดียวตกได้
เอ้ยไม่ใช่ครับวันนี้เราตั้งใจจะมาตกกุ้งกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
มันไม่ยอมออก
นี่ครับผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็จะมีปลาเราตั้งใจมาตกกุ้งนะครับได้กุ้งตัวเดียวแล้วก็น้องปลา อ่าปลากดแล้วก็ปลากระแหนะครับนี่น้องกุ้งใช้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ตั้งแต่แน่นะ ตั้งแต่แน่นะ ตั้งแต่แน่นะ
ได้ของกลับบ้านนะครับ ออกมาจากบ้านแล้วก็ติดไม้ติดมือฝากภรรยงภรรยานะครับ จีครับพี่เจี๊ยบอยู่กับผมตลอดนะครับ ปล่อยมันบ่อยๆนะครับผม การสันนิษฐานนะครับ น้องกุ้ง เขาน่าจะอยู่ใต้สะพาน ครับมีอาการนะครับลองดูลองดู ได้เลยว่ะ ได้ปลาครับ <laughs> ปลาเย้ง โธ่เอ้ย ได้ปลากระแยงครับท่านผู้ชม